สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยการพามารีวิวโรงแรมที่พักในจังหวัดราชบุรี ที่โรงแรม The Resort at Photharam ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันครับ The Resort at Photharam
แอดมินจองมาทั้งหมด สอง ห้องนะครับ ห้องจะอยู่ตึก B ครับ ชั้น หก ห้อง บี หกศูนย์สี่ และ หกศูนย์ห้า เราเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ห้องพักของเราเป็นห้อง หกศูนย์สี่ และ หกศูนย์ห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้อง หกศูนย์สี่ กันครับ เข้ามาทางซ้ายมือก็จะเป็นโซนวางกระเป๋าเดินทางได้นะครับ วางรองเท้าด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าครับ นี่ครับ มีไม้แขวนเสื้อให้ครับ มีวางของได้เยอะเลยครับ ในตู้เสื้อผ้า มาดูกันต่อครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีพวกแก้วครับ มีแก้วชา แก้วน้ำครับ มีกาแฟให้ มีไมโลให้ครับ มีกาต้มน้ำร้อนนะครับ ทิชชู่ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียบนะครับ ในตู้เย็นก็จะมีน้ำดื่มสองขวดครับ นี่ครับ น้ำดื่ม The Resort Water มาดูกันต่อครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีวีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นั่งได้ครับ นั่งไปก็สามารถชมวิวด้านนอกได้ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของเตียงนะครับ เตียงห้องนี้จะเป็นเตียงเดี่ยวนะครับ เป็นเตียงใหญ่ ขวามือตรงนี้ก็จะมีเป็นปลั๊กนะครับ นี่ครับ มีปลั๊กให้สามจุดครับ แล้วก็จะมีไฟหัวเตียงครับ จะมีฝั่งเดียวนะครับ ไฟหัวเตียงกับโต๊ะข้างเตียงครับ จะมีฝั่งขวาครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะมีบริเวณนิดนึงครับ ห้องนี้นั้นก็จะอยู่ชั้นหกนะครับ ห้องหกศูนย์สี่ ก็จะมองออกไปบริเวณถนนครับ ด้านหน้าของตัวโรงแรม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับในส่วนของห้องน้ำครับ นี่ครับ มีรีโมทแอร์ให้นะครับ ตรงนี้ มาดูกันครับในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำนั้นก็จะเป็นแบบ shower นะครับ นี่ครับ เป็นแบบ shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้ามีกระจกเงา ตรงนี้มีแก้วให้ครับ แล้วก็มีสบู่ยาสระผมครับ นี่ครับ shower gel อันนี้ก็จะเป็นแชมพูนะครับ นี่ครับ หมวกคลุมผม แปรงสีฟันครับ นี่ครับ สบู่ก้อน แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ toilet นะครับ นี่ครับห้อง หกศูนย์สี่ ครับวนให้ดูอีกรอบนึงครับ ที่ The Resort at Photharam ครับราคาคืนละ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับ ตัวรีสอร์ทก็จะมีเป็นนี่ครับสระว่ายน้ำมี sport club ครับ มีพวกสนามฟุตบอลด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายครับหากท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อดูได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูลายอาหารเช้ากันครับ
บริเวณด้านหน้าตัวโรงแรมนะครับก็จะมีเป็น sport club ครับนี่ครับ The Resort Sport Club แล้วก็มีเป็นร้านอาหารด้วยนะครับเคนตะชาบู ตรงขวามือตรงนี้ก็มีเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟครับที่อยู่บริเวณปั๊มน้ำมันเชลครับ